สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับ GOT7 นะคะ ในวันที่ 27 กรกฎาคม GOT7 Official ปล่อยภาพเบื้องหลังการฝึกซ้อมของ7หนุ่ม GOT7 เพื่อแสดงในงาน FanCon Homecoming จินยองบอกนานมากแล้วที่ไม่ได้มีแฟนมีตออฟไลน์ของวง แล้วก็ได้เจอแฟนๆแบบนี้ ทั้งกังวลแล้วก็ตื่นเต้น พวกเราให้สัญญากันไว้ ผมรู้สึกดีมากที่เราสามารถรักษาสัญญาไว้ได้ แล้วก็ขอโทษที่มันเกิดขึ้นช้าไป พวกเราจะโชว์สิ่งที่พวกเราเตรียมมาในคอนเสิร์ต ส่วนแจบอมก็ได้ให้สัญญาบอกพวกเราจะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ จะปล่อยอัลบั้มแล้วก็มีคอนเสิร์ต อยากให้แฟนๆคิดว่าสามารถเชื่อใจพวกเราได้ ทางยองแจก็บอกว่าพวกเราซ้อมกันอย่างหนัก เพื่อไม่ให้พวกคุณทุกคนผิดหวัง จินยองก็บอกพวกเราคิดถึงพวกคุณ การมาแฟนมีตครั้งนี้จะทำให้พวกเรามีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน นอกจากนี้ในวิดีโอแอบเห็นแบมแบมหอบหิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของบริษัทยุกยอม ที่ยุกยอมเอามาฝาก member กลับบ้านไปด้วยดูแบมแบมดู happy มากๆ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ